กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรปฏิดาตันติรัตนานนท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุรินทร์เขต 8 พรรคภูมิใจไทย วันนี้ดิฉันมี 3 ปัญหาที่จะหารือค่ะ ปัญหาแรกจะพูดไปแล้วก็คือปัญหาเรื่องที่ดินทำกิน ในพื้นที่ของดิฉันมีปัญหาเรื่องที่ดินทำกินอยู่มากมาย วันนี้ถึงคิวของอำเภอพนมดงรักค่ะท่านประธานตำบลบักใดบ้านรุนนะคะ ที่ดินประมาณ 300 กว่าไร่ไม่ได้อยู่ในเขตป่าสงวน ป่าถาวร หรือนิคมสร้างตนเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ดิฉันขอหารือผ่านท่านประธานสภาไปยังอธิบดีกรมที่ดิน เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดสุรินทร์เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดสุรินทร์สาขาปราสาทช่วยดำเนินการเดินสำรวจเพื่อออกเอกสารสิทธิ์ให้กับพี่น้องประชาชนในเขตตำบลบักใดบ้านอำปืนนะคะอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ในประเด็นที่2ก็คือเรื่องเบี้ยผู้สูงอายุค่ะท่านประธาน ปัจจุบันนี้คนไทยมีผู้มีอายุเกิน 60 ปี ที่จะได้รับเงินช่วยเหลือแบบขั้นบันได 600 ถึง 1,000 บาท ซึ่งจากภาวะค่าครองชีพที่สูงขึ้นทุกวันทำให้เบี้ยผู้สูงอายุดังกล่าวยากที่จะเพียงพอต่อการใช้สอย อีกทั้งปัจจุบันนี้ผู้สูงอายุยังต้องมีหลานนะคะ เด็กเล็กๆที่จะต้องคอยดูแล จึงควรพิจารณาที่จะเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุเริ่มต้นขึ้นที่ 1,000 บาทต่อเดือน เพื่อจะช่วยให้ผู้สูงวัยแล้วก็เด็กเล็กนะคะ ได้มีการแบ่งเบาภาระให้กับคนวัยทำงาน จะทำที่จะต้องส่งเงินช่วยเหลือให้กับผู้สูงอายุ จะทำให้สังคมของเราแข็งแรงมากยิ่งขึ้น จึงขอเรียนผ่านท่านประธานสภาไปยังท่านนายกรัฐมนตรี ท่านแพทองธารชินวัตรให้ช่วยเร่งพิจารณาเรื่องเบี้ยผู้สูงอายุด้วยนะคะ ประเด็นที่ 3 ขอได้รับความช่วยเหลือของเกษตรกรนะคะ ที่ทำนาไร่ละ 1,000 บาท ที่ทางท่านสสพลพีก็ได้หารือไปแล้วนะคะ ในฤดูเก็บเกี่ยวผลผลิตปี 2567 ถึง 2568 จะเข้าสู่เก็บเกี่ยวในเดือนพฤศจิกายนนี้แล้ว ดิฉันไม่อยากให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวได้รู้สึกกังวลว่าไหนจะราคาข้าวที่ตกต่ำอยู่แล้ว และยังจะต้องมานั่งคอยลุ้นว่าเงิน 1,000 บาทต่อไร่นี้จะได้รับหรือไม่ เช่นฤดูเก็บเกี่ยวเมื่อปี 2566 ถึง 67 กว่าจะทราบก็เกือบปลายเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะคะท่านประธานจึงขอเรียนผ่านท่านประธานสภาไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ช่วยประกาศอย่างเร่งด่วนเพื่อจะให้ชาว คนที่ปลูกข้าวได้รู้สึกคลายกังวลด้วยขอบคุณค่ะ